สวัสดีค่ะ พวกเรานวัตกรรมเครื่องโจกครามสกลจากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล ดิฉันนางสาวบุญขวัญข้าวศรีทับไทยค่ะ
ผมนายพงศกรศรีวิชาครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในจังหวัดสกลนครของเรา มีผ้าครามซึ่งเป็นผ้าพื้นเมือง ที่มีเอกลักษณ์และมีความโดดเด่นมาก ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ซึ่งการที่จะได้ผ้าครามที่มีลักษณะโดดเด่น สีและลายชัดอย่างนี้ ขึ้นอยู่กับการโจกครามเป็นสำคัญค่ะ การโจกครามนะคะ คือการที่เรานะคะ ตักน้ำครามขึ้นมา และเทลงกลับไปที่เดิม เป็นการออกซิไดซ์น้ำครามกับอากาศนะคะ เพื่อทำให้น้ำครามมีประสิทธิภาพและไม่ตายค่ะ อีกทั้งนะคะยังเพิ่มการติดสีให้กับผ้าครามค่ะ หากเราไม่ได้ทำการโจกครามนะคะ จะทำให้ครามนั้นตายค่ะ โดยปัญหาของการโจกครามนะคะ คือต้องใช้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการโจกคราม เพื่อเพิ่มความมาตรฐานให้กับสีของผ้าครามค่ะ ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะ พวกเราจึงประดิษฐ์เครื่องโจกครามขึ้นมาค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ที่ทำการย้อมคราม และลดแรงงานของมนุษย์ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นใครเชี่ยวชาญหรือไม่เชี่ยวชาญ ก็สามารถโจกครามได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการในการดำเนินงานนะครับผม พวกเราได้ทำการเขียนโปรแกรม Arduino ด้วยภาษา C และส่งโค้ดมายังบอร์ด Arduino ที่เราทำการเตรียมไว้ เพื่อรับค่าจากเซ็นเซอร์สี อาร์ จี บี Sensor แล้วก็เซ็นเซอร์วัดค่า พี เอช ครับผม ทางบอร์ดเราก็ทำการเขียนโค้ดว่าค่าทั้งสอง อย่างเช่นค่า พี เอช และก็ค่าสีได้มาตรฐานของน้ำครามหรือยัง ถ้าค่าสีและค่า พี เอช ของน้ำครามยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เหมาะสมในการนำไปย้อม มอเตอร์ของก็จะทำงานโดยการโจกคราม หมุนน้ำครามเพื่อให้น้ำครามได้ออกซิไดซ์กับอากาศไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าค่า พี เอช และก็สีของน้ำครามจะอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เพื่อนำไปย้อมครามได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับผม
ค่ะ โดยคุณค่าของผลงานตัวนี้นะคะ ก็คือจะลดแรงงานของมนุษย์ค่ะ แล้วก็ลดเวลาสำหรับผู้ที่ทำการย้อมครามนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไปทำอะไรไม่สะดวกมาโจกคราม ก็จะสามารถโจกครามได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ